สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกแล้วครับผม แม่บ้านมาพ้อเห็ดหลังแหล่ครับ อุ้ย ดอกบักใหญ่เลย อุ้ย สุดยอดเลยครับ เอาเลยปิว เห็ดดินเห็ดดอนเฮานี่แหละครับพี่น้อง เห็ดดินเห็ดดินต่ำนี่นะครับ ดอกบักงามเลยพี่น้อง โอ้ นั่นดอกนึง เห็ดหลังแหล่ครับ อุ้ย มันดอกใหญ่ มันเหยียบแตกบ่ปิวนี่ มุ่นเอเล่ โอ้ย มันเฒ่าว่าซั่น เห็ดอันถ่านเลือดพี่น้อง แต่ว่าดอกเฒ่าแล้วเว้ย แต่ว่าคันอันนั้นเอาได้เด้พี่น้อง เห็ดถ่านเลือดนี่นะ บักหลายเลยครับ เอาไปนึ่งพี่น้อง นึ่งแล้วก็โรยรสดีครับ แซ่บคือกัน พี้ดอกหนึ่ง อยากเฒ่าเบิดล่ะ โอ้ นี่ดอกจีมันบ่ ดอกน้อยบ่ หาเบิ่งนะปิว เห็ดอันนี้หลายหลายพี่น้อง เห็ดเหลืองๆนี่ เต็มทีบเลยครับ พู้นน่ะ หลายขนาดครับ แม่บ้านเห็นเห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกหยัง จักดอก
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง <laughs> เหลือตาเขาเจ้า เขาเจ้ามาไต่อยู่เด้ครับพี่น้อง มาไต่กลางคืนครับ เอ้า ดอกหนึ่งก็เอาไปตื่มกัน เห็ดหลังแหล่พี่น้อง อุ้ย ดอกงามอีหลี ดอกน้อยๆ ดิ อุ้ย แต่ว่ามันออกห่างๆ เนาะ เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง ดอกน้อยๆ ดอกเดียว บ่ย้านผีหลอกซะบ่ มา มาเอา มาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ได้อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นเห็ดรวมเด้ เห็ดดิน เห็ดอันดินต่ำมันแหละครับผม มันเห็ดข้าวแป้ง เห็ดหลังแหล่ครับ แล้วก็เห็ดไอ้ถ่านเลือดครับผม เห็ดละโงกเลยจักดอก อยู่ในดอกเดียวนี่บ่
สองดอก
สองดอกว่าซั่น ไปครับพี่น้อง กลับเข้าบ้านครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำรวยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ